มัน กิน อาหารโซ บี จี เอส เนาะ เป็น บี จี เอส อาหารโซ ใส่น้ำกินพี่น้องเอ้ย คือเพือก เนาะสั้นกินที่ นี่พี่น้อง บี จี เอส สั้น บริษัทตั้งอยู่เวียงจันทน์ก็มีพี่น้องนะ บี จี เอส ประชุมที่นี่ อยู่
ไอ้เอ้ยมาคมน้อยตัวแม่
คือเข้าเลยพี่น้อง กินมัน
ลูกเข้าเดี๋ยวลูกไปกลางทุ่งกับไป หับแก้หมาน้อยตัวนั้นได้ไหมฮะ
อย่า
เตรียมให้ยัง
มา
ไม่ได้คือตัวนี้ได้หมาตัวนั้นเป็นเป็นหยัง
ได้
ตัวนี้ละหันปุ๊ด
กินคือ เพือก อ่าคือเพือกเจ๊กเพือกหยังนะพี่น้อง แล้วก็มีข้าวกินข้าวอีกเนาะอันนี้เป็นของผู้หญิงพี่น้องเลยแต่เมียน่ะบ่กินเนาะนี่เพิ่นพยศพอเพิ่นนี่แหละพี่น้องบ่ให้ สี่พันเก้าร้อยบาท อันนี้ได้เจ็ดห่ออันทองใหญ่ได้เจ็ดห่อยังหักค่าบริษัทเดี๋ยวเดี๋ยวสี่พันเก้าร้อยบาทบ่แม่นน้อยเลยพี่น้องซื้อมากินนะแต่อยากสร้างรายได้เลยพี่น้องก็ยังกินไปซื้ออย่างใดนะว่าซื้อกินนึงก็ได้หลายอัน
น้ำคือเข้ากำ
ว่าเขาถ่ายคลิป
อ่าหวานพี่น้องเอาให้แม่อุ้ยกินมื้อ
เออ
กินข้าวแล้วเด้อพี่น้องเด้อแต่ยากค้าขายมาสร้างรายได้ได้คือครับแอปบ่วิทย์แอปบ่วิทย์ก็ได้ซื้อกินก็ได้เงินเพิ่นบ่ให้ขาย